สวัสดีครับฟาร์มสุขข้างบ้านความสุขเล็กๆของคนรักการปลูกนะครับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปตัดบรอกโคลีที่เราได้ปลูกไว้นะครับอายุเขาก็จะประมาณสองเดือนนะครับคือหกสิบวันเนาะตอนนี้ก็ได้อายุการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผมก็เข้าสวนกันเลยครับครับผมวันนี้เข้าสวนตัดบรอกโคลีนะครับผม สวนก็จะประมาณนี้เมื่อคืนหมามาลุยแปลงนี้โอ้โหผักเสียหายเยอะเลยครับ นี่ครับแปลงบรอกโคลี มันจะทีๆกันหน่อยนะครับเพราะว่าตอนปลูกผมไม่รู้ว่ามันจะต้นใหญ่ขนาดนี้เพราะว่าไม่เคยปลูกนะครับ ซัดไปซะสี่ต้นต่อแถวเลยอะครับ ก็คือใบคลุมมาก ครับใบเขาก็รสชาติอร่อยนะครับเหมือนคะน้าเลยแต่กรอบๆนี่ครับบรอกโคลีก็จะออกเหลืองๆหน่อยเพราะว่ามันน่าจะแย่งสารอาหารกันเนาะ ห้าต้นต่อแถวเลยไม่ใช่สี่ต้นแถวแถวความกว้างเนี่ย แปลงประมาณเมตรหนึ่งปลูกโอ้โห แต่ถือว่าอ่าดินก็ยังโอเคนะครับที่ยังให้ผลผลิตได้อยู่เนาะแต่สังเกตต้นฝั่งนู้นที่อยู่ใต้ร่มไม้อย่างเงี้ยครับผม เขาจะไม่ค่อยออกดอกเท่าไหร่นะครับ จะออกดอกเฉพาะพวกที่อยู่แดดๆนะครับผม โอเคไปตัดกันนะครับนี่ สวยอยู่นะ เริ่มเลยครับใหญ่มาก อันนี้คือผลผลิต ครั้งแรกในชีวิตก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวจะตัดออกเผื่อเขาไม่แย่งอาหารกัน อีกต้นหนึ่งอยู่นู่นเราไปตัดต้นนู้นก่อนดีกว่าปะครับผม นี่นะครับผม ใหญ่มากครับ เหลืองๆใบผมก็จะเอาไปให้ไอ้หนูแกปปี้นะครับ โอ้โห มันแข็งเงี้ย ถอนเลยดีกว่า ครับ นี่ครับตรงก้านเขาก็สามารถปอกเปลือกแล้วก็ไปทำเมนูได้นะครับเดี๋ยวผม เริ่มเทิม <laughs> มีรอยแมลงกินนิดหน่อยไม่เป็นไรครับผม ครับ ใหญ่มาก โอ้ใบใหญ่ เอาไปทำปุ๋ยหมักก็ได้นะครับหรือว่าไปทำ ไปสับให้ไก่ให้อะไรให้ปลาได้ ครับ ใหญ่มาก ครับผมและนี่ก็คือเจ้าบรอกโคลี่ของเรานะครับดูสิ ต้นใหญ่มากนะครับหัวใหญ่แบบต้นอวบนะครับตรงก้านนี้ก็สามารถกินได้นะเราก็ไปปอกเปลือกแล้วก็ เอาไอ้ตรงไส้ข้างในเขาเนี่ยครับสามารถไป ทำเมนูได้หลากหลายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผัดน้ำมันหอยหรือว่า อ่าหมูมะนาวอย่างเงี้ยก็น่าจะได้นะครับผมเหมือนก็ลวกกิน กับน้ำพริกก็ได้เนาะดูใบเขาดิครับ ใหญ่มากนะ เท่าหน้าผมเลยนะ แต่ละใบอ่ะ ใหญ่มากนะครับ อันนี้คือปลูกครั้งแรกนะครับ ตื่นเต้นมากนะครับสำหรับบล็อกโคลีเนาะ ก็อยากแนะนำนะครับสำหรับท่านไหนที่ปลูกปลูกใส่ถุงเนี่ยครับ ผมว่าน่าจะดีนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ได้แย่งสารอาหารกัน อันนี้ก็คือเขาแย่งสารอาหารกันนะครับ ดอกเขาก็จะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ มันก็จะไม่เป็นเขียวๆเหมือนที่เราซื้อตามห้างนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นบล็อกโคลี่ปลอดสารแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ถือว่าเป็นอ่า ประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็ ลองปลูกดูนะครับ ผมระยะห่างก็เว้นสักระยะห่างประมาณฟุตถึงสองฟุตก็ได้นะครับ เพราะว่าพุ่มใบเขาใหญ่มากนะครับ ผม ครับผมการปลูกบรอกโคลีก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ ลองปลูกกันดูนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ครับผมเดี๋ยว มาเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ